คน เอ่อ ชื่นชอบในการทำงานเบื้องหลังของของตัวเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดนะครับ ก็จะตั้งใจทำงานดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค โอเค <laughs> ก็วันนี้ก็รู้สึกดีมากครับ
คืออะไรครับโจอี้
ปรัตนาครับ ครับก็ วันนี้วันนี้มี on air ลีโอด้วยเสร็จจากคอนเสิร์ตนี้อย่าลืมไปดูใน ลีโอ cover ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้จบนะ อย่าเพิ่งเข้าไปดูก็ได้ เดี๋ยวดูตอนจบก่อน
เอาจริงๆนะ โอเคได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังโจอี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ใจส้มๆ
ให้เกียรติคุณภูสิทธิ์เขาหน่อยนะฮะ
ใช่ ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก ศักดินรัตนาวัฒนาดาในบานโนด
คือ
เอาจริง
เอาจริงๆนะบอกเลยว่า วันวันเนี้ย ความพิเศษความพิเศษของทุกท่านที่นี่คือ ถ้าเราไปเล่นสดในแบรนด์ในแบรนด์อ่ะมันจะไม่มี list นี้นะ
ใช่
มันจะไม่มีถ้าถ้าถ้าไปเจอ ถ้าถ้าไปเจอที่ตามที่อื่นที่ไม่ใช่งานเนี้ยมันก็จะมี list ที่เราจะต้องทำไว้สำหรับรับรองคนที่อาจจะไม่ใช่แฟนเพลงของเราด้วยแล้วเราก็ต้องเพราะฉะนั้นมันจะไม่ฟรีแล้วก็ไม่หลากหลายแล้วก็ไม่พิเศษขนาดวันนี้ก็
ใช่ครับ ครับ
นี่คือความมุ่งมั่นของโจอี้ที่เขาตั้งใจจะมอบให้วันนี้เขาขอผมมาว่าขอ list แบบพิเศษมีหลายๆเพลงที่แบบอาจจะไม่ได้เล่นที่อื่นมาเล่นที่นี่นะ
ฟังเพลงเพลงนี้ไหมผมได้ cover version พี่ป๊อป ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีร้องช่วยกันนะฮะ